ช่วงนี้นะครับก็จะเป็น ช่วงที่เหรียญทุกๆเหรียญนะครับ ลงไปเยอะมากเลยครับ อันดับแรกเลยที่ จะซื้อได้ก็คือ เราต้องกลับไปอยู่ดูย้อนหลังกันนะครับ ถ้าเป็น คนที่เขาศึกษาจริงๆ เขาจะไปดูว่าเหรียญแต่ละเหรียญเป็นเหรียญของบริษัทอะไร ทำเกี่ยวกับอะไร แต่ผมก็ไม่ค่อยได้ <laughs> ไม่ค่อยได้ดูและสนใจขนาดนั้นนะครับ ก็ดูเพลินๆเอานะครับ อันนี้เป็นคร่าวๆนะครับ ก็จะ สมมติเหรียญ เอ บี ที นะครับ คือเหรียญนี้ยังไม่พุ่งแบบก้าวกระโดดนะ เหรียญก็จะประมาณนี้ เคยพุ่งไปที่ สิบ แค่นั้นแหละ ก่อนหน้านี้ก็ แปด เก้าสิบ ก็ เนี่ยฮะ แต่ก่อนจะพุ่งมา จากห้าไป จากห้าไปสิบนะฮะ แล้วก็ลงลงมา ก็เหมือนเดิมนะครับ สมมติมีอยู่ หนึ่งหมื่น บาท ซื้อในราคา อันนี้น่าจะ ตั้งราคาที่เราพอใจที่จะซื้อนะครับ ผมพอใจที่จะซื้อที่ แปดจุดศูนย์ศูนย์ นะ เราจะได้เหรียญมา หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบหกจุดแปดเจ็ด เหรียญ สมมติซื้อมาแล้วนะครับ ก็ถ้าหากซื้อมาแล้ว อ่า ตั้งออเดอร์ไว้แล้วก็คือต้องรอ รอให้ราคาเหรียญนะครับ ไปถึงจุดที่เราต้องการ จากนั้นก็ รอออเดอร์ครับ พอออเดอร์ขายปุ๊บเราก็จะเหรียญมา แล้วเราจะตั้งขายที่ ถ้ารอนานหน่อยก็สิบครับ หรือ ตั้งขายที่เก้า แล้วแต่ที่เราจะพอใจครับ บางคนก็เล่นแบบฮูดครับ ก็คือ ทิ้งไปเลยเดือนสองเดือนครับ แล้วก็ ดูกลับมาดูบ่อยๆครับ ว่าเหรียญมันพุ่งในราคาที่เราพอใจหรือยัง สมมตินะครับ เอ บี ที ในเดือนนี้ใช่ไหมครับ แปดจุดสอง หรือ แปดจุดศูนย์ นะครับ เดือนหน้า เดือนหน้าอาจจะพุ่งไป สิบเก้า ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ อันนี้ไม่มีใครรู้ครับ ก็นี่แหละครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้